ท่านผู้มีเกียรติที่รักเคารพทุกท่านครับ กับผมนายแพทย์วิชัย ชัยจิตวณิกุล ประธานคณะกรรมาธิการ ในนามของคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร กับผมขอขอบพระคุณท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านที่หนึ่ง ที่เป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบพระพุทธสิหิงค์ ให้สถานเอกอัครราชทูตคณะทูตถาวรสถานกงสุลใหญ่และสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยทั่วโลกโดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่กระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้รับมอบ กับผมใคร่ขอถือโอกาสนี้กล่าวรายงานความเป็นมาของพระพุทธสิหิงค์ที่ได้ทำพิธีมอบในวันนี้ ว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากคราวประชุมคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 67 เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2546 ท่านรองประธาน ท่านพินิจจันทร์สมบูรณ์ได้กราบอาราธนานิมนต์พระครูไพศาลสาครกิจเจ้าวัดวัดเกตุมดีศรีวรารามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ได้มาร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการและได้แจ้งความประสงค์ ที่จะมอบพระพุทธสิหิงค์พร้อมโต๊ะหมู่บูชาและฉัตรให้แก่คณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อนำไปมอบต่อให้กับส่วนราชการทางการทูตทั่วโลกของประเทศไทยจำนวน 83 ชุดด้วยกัน ซึ่งคณะกรรมาธิการได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการจัดโต๊ะหมู่บูชาพร้อมพระพุทธสิหิงค์นั้นจะเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงการทำรงรักษาไว้ซึ่งประเพณีด้านการศาสนาและวัฒนธรรมของประเทศไทยซึ่งชาวต่างชาติจะหาดูได้และจากส่วนราชการทางการทูตดังกล่าวข้างต้นและขณะนี้คณะกรรมาธิการได้ดำเนินการมอบให้สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศสหรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาไปแล้วจำนวน1ชุด ในคราวที่ได้เดินทางไปศึกษาดูงานด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2546 และกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการเพื่อมอบประเทศอื่นๆอีก 4 ประเทศดังนี้ คือ 1. สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐประชาชนจีนจะมอบให้ประมาณที่ 5 กันยายน 2546 2. สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยไทเปประมาณที่ 9 ตุลาคม 2546 3. สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐตุรกีและสหรัฐอาหรับอียิปต์ประมาณเดือนมกราคม 2547 สำหรับพระพุทธสิหิงค์พร้อมโต๊ะหมู่ที่เหลืออีก 78 ชุดนั้น ขณะนี้ได้นำมาจัดในพิธีวันนี้ประมาณ 10 ชุดด้วยกันเพื่อมอบให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศผ่านต่อไปให้สถานเอกอัครราชทูตไทยและสถานกงสุลใหญ่ประกอบด้วย 1. สถานกงสุลใหญ่ประจำเครือรัฐออสเตรเลีย ส่วนอีก 9 สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำราชอาณาจักรเบลเยียมประจำสหรัฐอินเดียประจำประเทศญี่ปุ่นประจำสาธารณรัฐเกาหลีประจำราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ประจำสหรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศสหรัฐอเมริกาประจำสหรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศแคนาดา สำหรับพระพุทธสิหิงค์ส่วนที่เหลือนั้นคณะกรรมาธิการพร้อมแล้วครับที่จะส่งมอบไปกับกระทรวงการต่างประเทศได้ทันทีในโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมาธิการ ท่านที่ปรึกษานักวิชาการผู้ชำนาญการเลขานุการ เจ้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรทุกๆท่านนะครับ รวมไปถึงท่านแขกผู้มีเกียรติซึ่งได้โอกาสมาร่วมในวันนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วจึงขอกราบเรียนเชิญท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ประกอบพิธีมอบพระพุทธสิหิงค์และกล่าว ให้ กล่าวคำโอวาทต่อไปนะครับขอกราบขอบพระคุณครับ
กราบนมัสการ พระครูไพศาลสาครกิจ เจ้าวาดวัดเกตุมดีศรีวราราม เรียนท่านประธานคณะกรรมาธิการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี มอบพระพุทธสิหิงค์ ซึ่งคณะกรรมาธิการการศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมของสภาผู้แทนราษฎร ได้รับมอบจากพระครูไพศาลสาครกิจ เจ้าอาวาสวัดเกตุมดีศรีวรารามอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร จำนวน 83 องค์ พร้อมโต๊ะหมู่บูชาและอุปกรณ์จำนวน 83 ชุด เพื่อที่จะ มอบให้แก่สถานทูตเอกอัครราชทูต คณะทูตถาวร สถานกงสุลใหญ่ และสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยทั่วโลก ผ่านพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้ การจัดมอบพระพุทธสิหิงค์ให้แก่ส่วนราชการทางการทูตดังกล่าวข้างต้นนั้น ถือได้ว่าคณะกรรมาธิการการศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมของสภาผู้แทนราษฎร ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 ในการอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนา ตลอดถึงการอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมของไทยให้เป็นที่แพร่หลาย เป็นที่รู้จักของชาวต่างประเทศ ที่เข้าเยี่ยมชม หรือมีภารกิจเกี่ยวข้องกับหน่วยงานทางการทูตของประเทศไทย ผมขอถือโอกาสนี้ ขอกราบนมัสการ ขอบพระคุณพระคุณเจ้า และขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน ที่ได้มาร่วมในพิธีนี้ บัดนี้ ได้เวลาอนุดมด้วยมงคลฤกษ์แล้ว ในนามของสภาผู้แทนราษฎร โดยคณะกรรมาธิการการศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม พร้อมทั้งเจ้าอาวาสวัดเกตุมดีศรีวราราม ผมขอมอบพระพุทธสิหิงค์ ให้แก่พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อนำไปมอบให้สถานเอกอัครราชทูต คณะทูตถาวร สถานกงสุลใหญ่ และสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจทั่วโลก ตามวัตถุประสงค์ของพระคุณเจ้า และของคณะกรรมาธิการการศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมต่อไป
ค่ะและณโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะท่านสุรเกียรติเสถียรไทย
ค่ะนั่นก็เป็นคำ กล่าวมอบนะคะของท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล ในการกล่าวมอบ
รับมอบพระพุทธรูปณ
พระพุทธสิหิงค์ พร้อมโต๊ะหมู่บูชาและฉัตรนะคะจำนวน 83 ชุดค่ะ
ที่พระพุทธรูปประธานกราบเรียนเชิญท่านรองประธาน
มอบผ่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ท่าน รองประธานสมศักดิ์นะคะท่านประธานกรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมและพระครูไพศาลนะคะ
ท่านสุรเกียรติเสถียรไทยค่ะเพื่อมอบไปยัง สถานเอกอัครราชทูตคณะทูตถาวรสถานกงสุลใหญ่และสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยทั่วโลก
ที่พระพุทธรูปได้เลยค่ะ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบถึงรายละเอียดบ้างแล้วนะคะว่า ในชุดแรกนั้นได้มอบไปให้ที่ สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศสาธารณรัฐ สังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกานะคะ เมื่อวันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ค่ะเป็นชุดทั้งหมดอย่างนี้นะคะที่จะมอบให้แก่สถานเอกอัครราชทูตต่างๆนะคะ
ค่ะขณะนี้พระพุทธเจ้ากำลังทำพิธีมอบพระพุทธรูปสิหิงค์นะคะแด่
พระครูไพศาลสาครกิจนะครับเจ้าอาวาสวัดเกตุมดีศรีวรารามก็ได้
ท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการต่างประเทศนะคะเพื่อนำไปมอบแก่
ทำการมอบให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
สถานเอก ราชทูตไทยและสถานกงสุลไทยทั่วโลกต่อไปค่ะ
ดร. สุรเกียรติศรีไทยนะครับ ซึ่งจัดทำทั้งหมด 83 องค์ด้วยกันนะครับและอย่างที่คุณพรอับสรได้เรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับว่า ได้มอบไปแล้วที่ศรีลังกานะครับเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับและเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมานั้นก็มอบให้กับทางประเทศจีนนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ในวันที่ 9 ตุลาคมก็จะมอบให้กับสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยที่ไทเปนะคะหลังจากนั้นประมาณวันที่ 1 หรือ 2 ธันวาคมปีนี้ก็จะมอบให้กับสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐตุรกีและสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ค่ะ
และลำดับต่อไปนะคะ ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญ
ครับผม ในลำดับต่อจากนี้นะครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับดร.
กระทรวงการต่างประเทศนะคะท่านสุรเกียรติเสถียรไทย
สุรเกียรติเสถียรไทยจะกล่าวรับมอบพระพุทธสิหิงค์
นะคะ กล่าว ตอบและก็ขอบคุณแก่พระคุณเจ้าและกรรมาธิการการศาสนาณแท่นค่ะ
แล้วก็ตอบขอบคุณครับ
กราบนมัสการ พระครูไพศาลสาครกิจเจ้าอาวาสวัดเกตุม บดีศรีวราราม เรียนพระท่านนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ท่านวิชัยชัยจิตวินิตกุลประธานคณะกรรมาธิการ ศาสนาศิลปวัฒนธรรม ท่านอนงวรรณเทพสุทินรองประธานกรรมาธิการ ท่านสมาชิก รัฐสภาผู้ทรงเกียรติและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับมอบพระพุทธสิหิงค์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยที่มีศิลปะงดงามจำนวน 83 องค์ พร้อมโต๊ะหมู่บูชาและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปประดิษฐานณสถานเอกอัครราชทูตคณะทูตถาวรสถานกงสุลใหญ่และสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยทั่วโลก ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจะได้จัดส่งให้หน่วยงานดังกล่าว ตามวัตถุประสงค์ของเจ้าอาวาสวัดเกตุมดีศรีวรารามจังหวัดสมุทรสาคร และคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎรต่อไป สถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ของไทยในต่างประเทศ ถือเสมือนเป็นบ้านของคนไทยทุกคน ซึ่งในสายตาของคนต่างชาติมองว่าสถานเอกอัครราชทูตไทยมีความเป็นเอกลักษณ์ และแสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมไทยของประเทศชาติ นอกจากนั้นยังเป็นศูนย์รวมของชาวไทยในต่างแดนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆอยู่มาก พระพุทธสิหิงค์ที่ได้รับมอบในวันนี้ ซึ่งจะนำไปประดิษฐานอยู่ที่สถานเอกอัครราชทูตสถานกงสุลใหญ่ นอกจากจะเป็นที่พึ่งทางใจของพี่น้องพุทธศาสนิกชนในต่างแดนแล้ว และยังเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนา และยังเป็นการเผยแพร่เอกลักษณ์ศิลปะอันงดงามของไทย เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชาวพุทธ และบุคคลต่างๆที่สนใจศาสนาพุทธในต่างประเทศอีกด้วย กิจกรรมมันเป็นกุศลอย่างยิ่งในครั้งนี้ นับว่าเป็นการสนับสนุนนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศและของรัฐบาลในด้านการทูตเชิงวัฒนธรรม ที่มุ่งส่งเสริมความสัมพันธ์ในระดับประชาชนต่อประชาชน ผ่านการดำเนินกิจกรรมทางวัฒนธรรม